ไปไหนอ่ะ นี่หญิง
มารับรถแล้วมารับรถแล้ว
มารับรถแล้ว ก็จะเป็น รถใหม่ของช่องนะครับ เรามารอดูกันครับว่าจะเป็นรุ่นไหนไปรอตรงไหน
ไปรอตรงนู้น รอตรงนู้น
รอตรงนู้นใช่ไหม
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้น เองตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น นอนไม่หลับเลยออกกลับมานอนไม่หลับ
ไป
ดูหน้าตาคนตื่นเต้นครับ เลี้ยวเข้าก่อนดีกว่า
อืม ที่ปัดน้ำฝน อุ้ยแม่งใช้ยากว่ะ
อันนี้วะ เขาลื่นอะ
เลื่อนเลย
รองเท้ามันลื่น
มีตัวเองขับรถอ่ะเขา โคตรตื่นเต้นอ่ะ เรามีรถแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาด EOD กันนะคะวันนี้ เย้ มันต้องเลี้ยวขวาเข้าไป
ถอดรองเท้าขี่มาที่โถ
แอร์ทุกช่องทางคือไปหนาวอ่ะ เขาไม่ชอบอากาศหนาว ราชนาวี ถ้าเป็นทหารเรือ อ๋อ คนกลางเต็นท์เต็มเลย ไม่เต็มละสองเต็นท์โอ้
ใช่ เฮ้ยดีร้อย้
สวยโอ ดูทางก่อนนะน่ะ โอ้ว้าวสวย
น้ำชีฟ้า
โอ้โห เป็นสีมรกตเอ็มอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่า
โอ้ จะจอดตรงไหน ตรงนี้เลยเหรอ
จะจอดแป๊บหนึ่งเปิดกระจกดูแป๊บนึง ไปดีเซลครับ บินโดรนขึ้นไป
เปิดกระจกยังไงวะ รถต่ำลงบู โอ้โห
บินโดรนขึ้นไป
เอ้ยทำไมมันมองไม่เห็นอ่ะ กระจกมันมืด ว้าว โอ้โห ไปพอ คนมากางเต็นท์
ไปหาของกินก่อน วันนี้มันวันเสาร์ก็ลืม
หิวข้าว ใช่ วันเสาร์เขาบอกแล้วคนมันจะเยอะ ไปหาที่จอดรถก่อนนะ ติ้งใช่ นี่จะรีวิวรถของเรานะคะ ได้ โอ้โห หล่อมาก ดุดัน ดำ อันนี้รอบคัน
ครับ ครับ
มีอาหารไหมคะ มีอะไรบ้างขอเมนู ไปดูตรงนู้นได้ไหมคะ ทานนี่ค่ะ โฟก โฟก อันนี้นั่งนี้ก็ได้
ขี่รถลองขี่ดูขี่มาทะเบียนอยู่
อาหาร
ตั้งไว้ไม่ได้
เออวางไว้เลย หิวข้าวมาก นี่อันนี้ข้าวผัด โอ้โหบรรยากาศ อืม โอ้โห อร่อยนะ กินข้าวก่อน เราจะกลับแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วออกกะมาไม่ได้นอน บ๊ายบาย เจอกันใหม่